ค่ะ ข้อนี้ให้อินทิเกรต สาม x กำลังสองบวก สอง x กำลังสองกำลัง x ลบหนึ่งนะคะ บวก สอง ของเศษกำลัง สอง x ลบ สี่ e กำลัง x dx นะคะ คราวนี้อาจารย์เขียนแยกออกมาให้ดูทีละเทอมนะคะ สาม เป็นค่าคงที่เราดึงออกข้างนอกอินทิเกรตได้ก็กลายเป็น สาม อินทิเกรต x กำลังสอง dx นะคะ บวกด้วยอินทิเกรต สองกำลัง x ลบหนึ่ง dx แล้วก็บวก สอง อินทิเกรต sec กำลัง สอง x dx แล้วก็ลบ สี่ e กำลัง x dx นะคะ โจทย์เหมือนจะยาวแต่ว่าง่ายนะคะ พอเราแยกออกเป็นทีละเทอม อันนี้สังเกตเทอมนี้นะคะ สองกำลัง x ลบหนึ่งนะคะ อันนั้นตัวตัวนี้เราสามารถ เปลี่ยนตัวนี้เป็น เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะ เป็นอินทิเกรต สองกำลัง x คูณกับ สองกำลังลบหนึ่งแบบนี้ถูกไหมคะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็ทำการอินทิเกรตทีละตัว อินทิเกรต x กำลังสองนะคะ เราก็ได้ สาม x กำลังสามส่วนสาม อันนี้ตัวนี้ สองกำลังลบหนึ่งเนี่ยเป็นค่าคงที่มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ แล้วก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรต e กำลัง สอง x dx นะคะ แล้วก็บวกด้วย สอง ตัวนี้คือเศษกำลังสอง diff tan ได้เศษกำลังสอง อินทิเกรตเศษกำลังสองก็เลยได้ tan x นะคะ แล้วก็ต่อมาอินทิเกรต e กำลัง x diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x อินทิเกรต e กำลัง x ก็เลยได้ e กำลัง x ตัวเดิมนะคะ ต่อมาเราก็มาอินทิเกรตตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นเราตัด สาม ได้ เราก็จะเหลือ x กำลังสาม บวกด้วยอินทิเกรต สองกำลัง x ก็ได้ สองกำลัง x นะคะจำได้ไหมที่ครูเคยบอก ถ้าเป็น diff มันก็จะคูณกับ ln สอง แต่ถ้าอินทิเกรตมันจะหารด้วย ln สองใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วย สอง tan x นะคะ ลบด้วย สี่ e กำลัง x บวก สี่ นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ